เซอร์ไพรส์วันเกิด เจ้าพ่อนักวางแผนอาเล็กปิดตาโบ เซอร์ไพรส์วันเกิด มีน้ำตาแบบไม่รู้ตัว โตเป็นสาวสวยวัย 28 ปีเต็มแล้วสำหรับนางเอกสาวโบ เมลดา ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานและความรักสุดๆ แถมผลงานหนังไทยเรื่องอนงค์ก็ทะลุ 100 ล้านบาทเรียบร้อยแล้วด้วย มีแต่ความปังจริงๆ ล่าสุดเมื่อช่วงวันเกิดที่ผ่านมา อาเล็ก ธีรเดช แฟนหนุ่มสุดหล่อก็ได้จัดเซอร์ไพรส์เด็ดที่ทำให้โบ มีน้ำตาแบบไม่รู้ตัว เพราะฝ่ายชายได้ปิดตาฝ่ายหญิงตั้งแต่นั่งอยู่ในรถจนพามาถึงร้านอาหารที่มีพี่ๆเพื่อนๆมารวมตัวกันเพื่อโบคนเดียว พอเปิดตามาเท่านั้นแหละทำเอาเจ้าของวันเกิดทั้งตกใจและมีน้ำตาด้วยความปลื้มสุดๆที่ทุกคนทำเพื่อเธอขนาดนี้ อาเล็กได้ลงคลิปเบื้องหลังการทำเซอร์ไพรส์ให้คุณแฟนคนสวยใน IG พร้อมเขียนแคปชั่นว่า Happy Birthday Project เรามานักวางแผน 5,555 ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะ ทั้งฝั่งโบ ฝั่งเล็ก น้องแฮปปี้มากระกบกระกบ แต่ปีหน้าน่าจะยากละ 5,555 นิชา ณัฐนิชา เข้ามาคอมเมนต์แซวใต้คลิปว่า งวยเยยโคตรน่ารัก ตอนขอแต่งงานจะยังไงนะ นอกจากนี้ยังมีพี่ๆเพื่อนๆคนอื่นด้วย และชาวเน็ตเองก็มาอวยพรวันเกิดโบ เช่นเดียวกัน